เสียวฟันครับ เสียวกว่านี้ก็โดนมาแล้วครับ <laughs> อันนี้ไม่เสียวเลย สวัสดีครับตูนเองนะครับ วันนี้นะครับผมจะมาทำภารกิจนะครับฟอกฟันขาวนะครับด้วยโปรแกรม Crystal Smile Whitening นะครับต้องบอกเลยว่าเป็นโปรแกรมสุดล้ำมากๆเลยนะครับกับที่นี่นะครับ Bangkok Smile Dental Clinic นั่นเองนะครับตอนนี้อยู่ที่ BTS พระโขนงเลยนะครับอยู่ในโครงการ Summer Hill ครับวันนี้ก็รู้สึกว่าจะได้ลุคใหม่ๆหล่อๆกลับไปนะครับผมเดี๋ยวไปดูข้างในดีกว่าว่าเราทำอะไรกันบ้างนะ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
เดี๋ยววันนี้คนไข้มาฟอกสีฟันเนาะ
ครับ
ค่ะเดี๋ยวเบื้องต้นหมอขอตรวจสุขภาพช่องปากก่อนนะ
ได้เลยครับตอนนี้น้องหมอจะให้วัดระดับสีฟันเดิมนะครับว่าเป็นสีอะไรนะครับแล้วก็เราจะแบบปรับไปได้ถึงตรงไหนกันผมเหลืองมากๆเลยอะ <laughs> ค่อนข้างมั่นใจ
เดี๋ยวคุณตุลดูสีฟันนิดนึงนะสีฟันจะเป็นสีโทนขาวออกไปทางเหลืองนะคะ
หลักการนี่คือจะทำให้แบบว่าสีเดิมขาวขึ้นได้ประมาณกี่ระดับนะครับ
ปกติจะขึ้นได้ประมาณ2-3ระดับ
โอ้ก็ชัดอยู่เหมือนกันเนาะ
ใช่เดี๋ยว
คือเราจะทาน้ำยาเหมือนทาน้ำยาบนฟันแล้วก็ฉายแสงด้วยไหมครับหรือว่า
ใช่ค่ะแต่ว่าจะมีเครื่องป้องกันเหงือกนะเพราะว่าด้วยตัวน้ำยาเนี่ยอาจจะทำให้มีการแสบเหงือกนิดนึงเพราะฉะนั้นจะต้องมีอุปกรณ์ที่เป็นการป้องกันริมฝีปากคนไข้กับบริเวณเหงือกก่อนเพื่อไม่ให้ว่ามีความแสบมีความเจ็บนะคะ
ได้ครับ
แล้วถ้าคนไข้รู้สึกว่ามีแสบๆยังไงเนี่ยก็คือบอกหมอได้เลย
เชื่อมือหมอครับ
ตอนแรกจะเป็นสีโทนนี้
ใช่ตอนแรกขาวเหลืองเลยครับ
ทีนี้อันนี้ก็จะเป็นยังเป็นขาวโทนเหลืองอยู่แต่ว่าอาจจะขาวขึ้นประมาณ1-2 2 เวลประมาณนี้ค่ะ
ขาวเยอะอยู่ครับชัดเจน ระหว่างทำอะครับรอบแรกหลับ <laughs> รอบสองมันจะลุ้นๆหน่อยมันจะแบบมีความรู้สึกเหมือนแบบเหมือนมีลมเย็นๆผ่านฟันนิดนึงเพราะว่าเราเหมือนน้ำยาตัวน้ำยาทำปฏิกิริยากับฟันใช่ไหมครับผมแล้วก็ลุ้นอยู่ว่ามันจะขาวขึ้นประมาณไหนนะครับเพราะว่าไม่เคยฟอกฟันเลยนี่คือครั้งแรก เสียวฟันครับ เสียวกว่านี้ก็โดนมาแล้วครับ <laughs> อันนี้ไม่เสียวเลย อันนี้ดีมากครับหมอมือเบาครับใครนะครับที่อยากมีฟันขาวยิ้มแล้วมั่นใจเหมือนเปิดแฟลชอย่างนี้นะครับต้องมาลองที่นี่เลยนะครับเป็นเทคนิค Crystal Smile Whitening นะครับของ Bangkok Smile Clinic คลินิกทันตกรรม Bangkok Smile นะครับมีหลายสาขาเลยแต่ว่าที่ตุนทำครับอยู่ที่ Summer Hill ที่พระโขนงนะครับหาง่ายมากๆครับอยู่ติดถนนใหญ่ ยังไงมาลองกันดูนะครับ คลินิกทันตกรรม Bangkok Smile ยิ้มสวยสร้างได้ครับ